รุ่นนี้ยายศรีพร้อมตัดแล้วค่ะ ทุกคนเนาะรุ่นนี้เช้านี้รับออเดอร์นะคะ เปิดร้านเปิดร้านค่ะ สวยๆฟูๆฉ่ำๆไปเลยนี่ค่ะ โอ้โห อดใจไม่ไหวแล้ว FC ผักบอกว่าอยากจะกินผักแล้วตัดเมื่อไหร่เตือนด้วยบอกด้วยทักด้วย โอเคค่ะยายศรีจัดไปเลยค่ะ มาค่ะเช้านี้เนาะเปิดตลาดเลยค่ะ เปิดตลาดผักสวยๆฟูๆทั้งนั้นเลยค่ะเนาะสดใหม่ไปจากสวนเลยค่ะ ทุกคนเนาะใครมีปลาเผาหมูกระทะปิ้งย่างนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักมาได้ยายศรีมีผักให้เนาะโอเคค่ะ สวยๆฉ่ำๆเช้านี้ที่สวนผักค่ะทุกคนเนาะสวยมากสวยมากสวยมากนี่ค่ะปลาเผาตัวใหญ่ ๆ ต้องเข้าแล้วนะคะ ทุกคนนี่โอ้โหใบฉ่ำมากค่ะ ใบฉ่ำจริงค่ะ ทุกคนเนาะโอเคค่ะเนาะให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะถ้ายังมองหาผักสลัดอยู่นะคะ ก็ทักเข้ามาได้จ้าทุกคน น้องปลื้ม